สวัสดีค่ะมูเจ้าขากลับมาพบมาพอกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนทักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนนะคะ หายไปค่ะ เบิดมือกับบ่เชื่องมาหายดอกไปเฮ็ดคลิปหนึ่งหลีอยู่ในห้องน้ำนะคะ ไปรับรองเอกสารมากกับพึ่งเข้าบ้านที่แรกว่าสิเลยไปซ่าเก็บเลยแต่บ่ได้ไปนะคะ เพราะว่าไปบ่ทันพี่น้องจ๋ากระทรวงทางประเทศปิดบ่ายสามรถติดแห้งว่าสันเถอะรถติดแห้งเว้ยเว้าเย็นเยอะเนาะเลยยามึงเข้าประเด็นจักเทืองสิมาเว้าพื้นไผมันก็บ่เชิงว่าเว้าพื้นดอกพี่น้องก็เว้าตามกระแสที่เพิ่นว่ามาละอดบ่ได้เนาะอยากมาเจอพี่เจอน้องกำลังอาบน้ำแล้วพี่น้องจ๋าอัน กรณี ดาวต่อต่อเยอรมันเพิ่นเลิกกับสามีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปอยู่ไทยไปทำธุรกิจเป็นอินฟอกอินฟูของเพิ่นเพิ่นก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งอยู่นี่เพิ่นก็มีงานมีการของเพิ่นก็คือ เป็นอินฟูนำรับรีวิวนำมีสินค้าขาย ก็ถือว่ารายได้ โอเคเลยนะ ดีเลยแหละ ดีกว่าไปทำงานเงินเดือนนู่นล่ะ เออ อันเป็นอย่างคือว่าบ่แปลกคนเฮาอยู่กันบ่ได้ก็เลิกกัน แล้วเขามีศักยภาพในการเลิก คือเลิกแล้วเพิ่งพาเจ้าของซึ่ง ตอนที่ข่อยไปเบิ่งคลิปนางตอนมันนางมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆนางกลับมาเป็นออแพร์ที่พี่น้องก็คือพี่เลี้ยงหรือว่ามาเป็นแน่นนี่เนาะมาเฮ็ดงานเออนางก็มาเป็นแน่นนี่นางก็เฮ็ดงานของนาง มันไม่ผิดไม่แปลกแม่นนางสิอยู่นี่ต่อนางก็เว้าภาษาใดนู่นนี่นั่นใดๆบ่ได้มีปัญหา เดี๋ยวก่อนเพียนเดี๋ยวขออนุญาตอัดคลิปก่อนเด้อเดี๋ยวสิโทรกลับแป๊บหนึ่งเพื่อนสาวทำคลิปก่อนเดี๋ยวเพื่อนโทรกลับ <laughs> แป๊บหนึ่งยาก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  <laughs> อันนั้นล่ะ บัดนี้นางก็เลิกนางก็กลับไปอยู่เมืองไทย กิจการบ้านนางโอ้ยขอยก็ไปสืบคักอยู่ได้ก่อนสิมาเว้าคนนี่บ้านนางก็ขายบ้านเฮ็ดบ้านนอกดาวขายสิก็เป็นอันผู้มีอันจะกิน เออบ่แม่นสิ้นไร้ไม้ตอกเนาะแต่ว่าก็แม่มีมีบางกระแสเสียงว่าว่า เวรกรรมว่าซั่นเลิกกับผัวผู้ใดเป็นเวรเป็นกรรมมันบ่แม่นเรื่องแปลกผู้ใดสิบ่เคยเลิกกับผัวโอเคก็สิมีผู้เพิ่นบ่เคยเลิกอยู่หั่นแหละในเมื่อมัน cannot go together at all นั่นมันไปนำกันบ่ได้นะก็ต้องเลิกกัน มันเป็นเรื่องปกติสิมาเวรมากรรมหยังป้าผัวก็สิเป็นเวรเป็นกรรมซั่นบ่มันบ่แม่นการตัดกรรมซั่นติคนอยู่นำกันบ่ได้แม่นบ่พี่น้องจ๋าเออหาเว้าหาว่า อืมอย่างนางนั่นหนึ่งแหละ ภาษาเขาก็ได้ ถ้าเขาสิเลือกอยู่นี่ต่อไป เขาก็อยู่ได้เป็นหยังเขาสิอยู่บ่ได้แม่นบ่ล่ะแต่เขาเลือกสิไปอันนั้นเลิกกับผัว เขายังหนุ่มยังหน่อยเขาหาใหม่ก็ได้มื้อใดก็ได้ถ้าเขาอยากได้อืมเพราะฉะนั้นบ่ต้องไปคิดว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะคะผู้ใดสิมีความคิดว่า โอ๊ยเลิกกับผัว อันมีอันเลิกกับผัวเป็นเวรเป็นกรรมโอ๊ยเป็นบ้าอย่าเป็นบ้านะคะ แต่บักสิแปลกนี่มีสองเรื่องพี่น้องอันอยากขึ้นเว้านำหมู่เจ้าซื่อๆเนี่ยแปลกคือกรณีเศรษฐีฝรั่งประเทศใดก็อังกฤษบอกว่าเจ็ดสิบเก้าปีประกาศหาเมียโอ้ยขากล่องกระไดกำลังเว้าพื้นคนคักๆนี่ก็บ่ทันได้แล้วดอกเออ อันฝรั่งเฒ่าวัยเจ็ดสิบเก้าประกาศหาแม่พันธุ์ว่าสัตว์ผลิตลูกหาเด็กน้อย อืมเจ้าของเจ็ดสิบเก้าปี เป็นเศรษฐีให้ปีละสองล้าน อันนี้ติแปลก ถ้าเธอรวยปานนั้น เธอคือบ่มีทายาทบ่มีคนเอาเธอสันตี เอาเว้าอีหลีได้พี่น้อง ถามว่าให้ข่อย อีหลีเอาบ่บ่คือบ่เอา โอ้ยพี่น้องผู้เฒ่า มันบ่แม่นเรื่องอัน อืมอย่างเดียวดอก คนเฮาอยู่จนปานนั่นล่ะรวยพร้อม คือสิบ่มีไผมันก็ต้องมีหยังผิดปกติผิดแปลกไปละผู้เฒ่าผู้ชายก็มีไว้ท้องคือกันได้พี่น้องผีเข้าผีออกอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงเว้ยจะสิไปทนอยู่เลี้ยงลูกให้มันติปีละสองล้าน ปีละสองล้านเท่าไหร่ห้าหมื่นยูโร มาเป็นหมอนวดเฮ็ดเอาซะ เออ ถ้าเป็นมาได้หรือว่าหาทางไปทางอื่นอย่าสิว่าเถอะเว้ย วุ้ยนี่ล่ะแปลก ถ้ามันดีดีดีคักดีโพดไผสิบ่เอามันข่อยบอกแล้วว่าเมืองฝรั่งกับเมืองไทยก็คือกันหั่นล่ะถ้าผู้ชายคนไหนมีหน้าที่การงานดีแน่เป็นคนปกตินั่นผ่านสามสิบสี่สิบมาโดยบ่เคยแต่งงานบ่เคยมีลูกมีเมียบ่เคยผ่านการสมรสหรือหยังมามันมีอย่างใดอย่างหนึ่งผิดปกติแล้วแหละ เอาอีหลีได้นี่ในความคิดข่อยได้ เพราะฉะนั้นคนวัยนี่ยิ่งสูงวัยไปโอ้ไม่แปลกใจเขาเคยแต่งงานแล้วนะนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปมีลูกติดนะ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเฒ่าจะสิเขาลงมืออื่นนี่บ่มีทายาทหาเด็กหน่อยไปผลิตลูกด้วยข่อยบ่เอาเด้อผู้หนึ่งบ่ได้สะอ่อน อืม อันผู้เฒ่ามาแล้วจักเหม็นเขียวจักเหม็นอันนี้เนี่ยว้ายอย่าว่าจักหน่อยก็สินอนข้างเกิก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 เว้าให้เห็นภาพได้เนี่ยโอ้เลยย่าจะแม่งเว้าคักเว้าคักอีหลีแล้ว อืม แต่ผัวข่อยห่างกันสิบแปดปีก็ยังบ่ย่างไกลกันอยู่ มันบ่แม่นว่ารังเกียจหรือยังเด้อพี่น้องเว้าซื่อๆด้วยความที่ว่าอยู่มากันเคยชินแล้วเนาะเราเคยมีความรักสวีทหวานแหววกันมาก่อน แต่ว่าเขาก็เลยอยากเตือนว่าผู้ที่คิดว่า โอ้ยเขาเป็นเศรษฐีเขาให้ปีละสองบาทเฮาสองล้านเฮาไปดูแลปฏิบัติเอาเขาดีกว่าจังซั่นจังซี่ มันอาจสิ มันอาจสิแม่นอย่างที่ข่อยคิด หรือว่าอาจสิบ่แม่นก็ได้แต่ถ้าให้ข่อยเว้านั้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมู่เจ้าสิเป็นดูแลผู้เฒ่าอยู่หั่นติเอาเวลาไปเฮ็ดงานเอามันสิบ่ได้กว่าติอีหลี มันต้องมี something ล่ะเป็นหยังคนปูนนี่มันคือสิบ่มีทายาทเออแม่นบ่ล่ะคิดเบิ่งคักๆเออถ้ามันง่ายฝรั่งเขาหุ่มเอาบ่ล่ะติแม่นบ่ล่ะ เป็นหยังเขาคือบ่เอาบ้านเขา คนบ้านเขาคือบ่เอา อืมเงินมีอยู่แต่อาจสิเป็นของเศษของห่างก็ได้ไผสิรู้มีเงินแต่ว่าชีวิตสตินี่มันเป็นของห่าง ผู้ใดเขาสิอยากได้แม่นบ่พี่น้องจ๋าคิดเบิ่งคักๆอืมหั่นล่ะข่อยก็ขึ้นเว้าคิดฮอดหมู่เจ้าซ้ำนี่ล่ะข่อยสิลงแล้วเด้อไปแล้วเด้อข่อยสิโทรหาเพื่อนสาวข่อยโทรมาธุระเมื่อกี้โอเค สวัสดีค่ะ ขึ้นง่ายลงง่ายจ้า